สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับ วันนี้มีรถจะมาขายหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว EL เบาะไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น Honda Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เรามีการ modify ด้วยการแปลงหน้าเป็นตัว Type R แล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าติดโลโก้ H แดงเข้าไปใหม่นะครับ กระจังข้างล่างเลยเบิกใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้าเบิกใหม่นะฮะ ก็สีทั้งคันนะครับ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เราเก็บสีใหม่หมดแล้วนะครับทั้งคันนะฮะ แล้วก็ ยางเป็นยางดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขนาดยางเป็นยางสเปคโรงงานเลยนะนะครับเป็นยางสเปคโรงงานเลย รู้สึกจะเป็น สองสองห้า หกสิบ สิบห้า เอ้ย สิบหก นะครับ อ่า เอ อ่า อ๋อ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบหก นะครับ ขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบหก นะนะครับ เอ่อ ที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ อันนี้ลูกค้ามีติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่ม เข้ามานะครับ มือจับจะเป็นโครเมียมสี่ประตูเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มตัว เอ่อ สามารถกดได้เลยนะครับ เปิดปิดถ้ามีกุญแจอยู่ที่รถ อยู่ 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 อยู่ที่ อยู่ที่ตัวนะครับ กดที่รถได้เลยนะครับ เปิดปิดได้เลยนะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ สเปคมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวดึงกระดูกงูให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้รถตัวถังเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ตะเข็บข้างเดิมทั้งหมดนะครับ นะ รถปีสิบเจ็ดนะครับ ดึงตะเข็บให้ดูไปเลยนะ นะฮะ ดูได้เลยนะครับ มือจับตัว C จากโรงงานนะครับ ยังอยู่นะ ตะเข็บข้างเดินสวยงามนะครับ อ่า ทะเบียน เก้าหนึ่งสี่ห้า นี้ให้ไปเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวติดโลโก้ H แดงเพิ่มเข้าไปนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ติดมาจากโรงงานเลย อันนี้กล้องมาจาก Honda เลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สองจุดนะครับ รถเดิมๆนะครับ หลังเดิมนะ ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เปิดให้ดูในหลุมยางอะไหล่เลยนะนี่นะครับ อ่า สีกาวไข่ไก่จากโรงงานเลยนะ หลังเดิมๆตะเข็บข้างก็เดิม นะฮะ ดูได้เลยนะครับมือจับตัว C นะครับ จากหุ่นยนต์นะฮะ อยู่หมดนะครับ มีสครับเพจติดมาด้วยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ อ่าด้านในพวงมาลัยหุ้มหนังนะมี cruise control มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายนะฮะ push start อยู่ที่ด้านขวานะคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถมือเดียวลำดับแรกนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับเบาะไฟฟ้านะครับเรือนไมล์สีฟ้านะเป็นตัว EL นะครับนี่โชว์หน่อยเบาะไฟฟ้านะครับจอก็เป็นจอมาจากโรงงานเลยนะครับติดมากับรถนะนะครับ Air Auto เนาะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านบนนะครับภายในเป็นสีดำตัดด้วยหลังคาสีน้ำตาล two-tone นะ เดี๋ยวพาไปดูที่ฝากระโปรงด้านหน้านิดนึงนะครับ ว่ารถสวยไหมนะครับ ก็ฝาหน้านะครับ ยังมีสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับฝาเดิมนะแต่คันนี้เขามีการแปลงหน้านะครับก็จะมีถอดตรงตัวกันชนแก้มนิดหน่อยนะครับเพื่อใส่กันชนเข้าไปนะครับเท่านั้นเองนะแต่ว่าโดยรวมคือรถเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผม มีราคาพิเศษไปเลยนะครับ เอฟ ซี ปี สิบเจ็ด เบาะไฟฟ้า EL นะครับผมขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวดเลยนะเจ็ดปีผ่อนเจ็ดปีได้เลยผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาท แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทอยู่ที่ ผู้ชายผู้หญิงด้วยนะครับว่าจะโดนประกันชีวิตเท่าไหร่นะโดยค่างวดมันอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับก็บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้เลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่ร้านเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านไม่สะดวกมารับรถเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีเช่นกันนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือที่ไลน์แอดมัดลุมค่ะที่เพจมัดลุมค่ะก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โป้งด้วยละกันเดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับเอ่อ คันนี้เอ่อสองปี สองหมื่น กิโลเมตรลืมไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย